สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองมูลการในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกและไทยเรานะครับ คืออันนี้เป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับแต่ว่าผมสรุปมาให้ฟังแล้วกันนะครับว่านักวิเคราะห์นะครับทางด้านบ้านและอสังหาริมทรัพย์เนี่ยในสหรัฐนะครับเขาวิเคราะห์สถานการณ์นะครับบ้านและอสังหาริมทรัพย์อย่างไรนะมันจะได้ไปเป็นข้อมูลนะครับ ที่ทำให้คนไทยนะครับได้พิจารณานะเผื่ออาจจะเป็นทางเลือก หรือในการตัดสินใจนะครับว่าท่านจะดำเนินการอย่างไรกับอสังหาริมทรัพย์ของท่านนะครับรวมถึงผู้ที่ มีส่วนเกี่ยวข้องในงานอสังหาริมทรัพย์นะครับพวกผู้รับเหมาก่อสร้าง หรือว่าการค้าขายต่างๆนะจึงมาเล่าสู่กันฟัง คือว่าศึกษาแนวโน้มบ้านและอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐนะครับกำลังเปลี่ยนแปลงไปนะทำไมนะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับสำหรับไทยเรานะ คือว่ามันมีคำถามว่าขณะนี้นะครับเขาบอกว่าคนอเมริกันนะส่วนหนึ่งเนี่ย กำลังคิดอยากจะขายบ้านนะครับบอกว่ากลัวมูลค่าบ้านเนี่ยมันจะลดน้อยลง นะเขาเลย เป็นข่าวนะครับว่าคนอเมริกันเนี่ยนะเร่งขายบ้านนะครับจะขายบ้านนั่นเองนะแปลว่า มันมาจากเหตุผลอะไรนะทำไมมันถึงเป็นข่าวแบบนี้ ในขณะที่รัฐบาลเนี่ยก็มีมาตรการนะครับเขาเรียกว่า forbearance นะครับก็คือหมายถึงว่า อาจจะเหมือนกับพักชำระหนี้นะครับหรือมีมาตรการนะที่จะผ่อนผัน หนี้สินนะครับของประชาชนนะในเรื่องของบ้านกับอสังหาริมทรัพย์นะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับตามนักวิเคราะห์ของสหรัฐเองยังไม่ชัดเจนว่าจะทำในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วมันจะมีระยะเวลาเท่าไหร่3เดือน6เดือนหรือ1ปี แต่ที่ทราบแน่ๆคือในขณะนี้นะครับเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับราว เขาเรียกว่า 8% นะครับก็คือไม่ได้ผ่อนบ้านนะครับนะไม่ได้ไปจ่ายชำระหนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของบ้านกับอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งก็คือเขาบอกว่ามันเป็นเม็ดเงินนะครับประมาณ 800,000 ล้านดอลลาร์นะครับที่เป็นเงินต้นนะที่ยังไม่มีการไปชำระคืนนั่นเอง มันสิ่งนี้ประเด็นนี้นะครับจึงมาเล่าสู่กันฟังนะจะได้เป็นข้อมูลสำหรับหลายท่านเขาวิเคราะห์อย่างนี้นะครับนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐท่านหนึ่งนะเขาบอกว่า ตลาดบ้านราคาแพงนะเขาเรียก expensive house นะครับบ้านราคาแพงนะครับเขาบอกว่ามันถูกผลกระทบนะที่ย่ำแย่นะครับที่ ไม่ดีอ่ะนะครับคือตลาดนะครับพวกบ้านราคาแพงราคาสูงเนี่ยนะมันถูกผลกระทบที่ย่ำแย่ไปแล้วนะจริงๆมันเกิดมาก่อน วิกฤตโควิด -19 ด้วยซ้ำไป ถ้าจำได้นะครับนับย้อนไปเมื่อปีที่แล้ว 2019 ผมก็พูดเรื่องนี้นะครับว่าบ้านนะหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับพวกที่อยู่ ในเมืองใหญ่ๆนะครับยอดขายไม่ดีเลยนะครับเหลือเต็มไปหมดเลยนะแต่ว่ามันย่ำแย่มาก่อนที่จะเกิดการระบาดโควิด -19 นะครับ อสังหาริมทรัพย์นะครับราคาแพงนะในมหานครใหญ่ๆนะอย่างเช่นนะครับมหานครนิวยอร์กนะครับลอสแองเจลิสนะครับแม้แต่ที่ราคาแพงนะครับที่น้อยลงมานะอย่างตลาดเช่นซีแอตเทิล นะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับอย่างซานฟรานซิสโกนะครับหรือว่าพื้นที่เขาเรียกว่าเซาท์ฟลอริดานะครับไมอามี่นะบอสตันแล้วก็วอชิงตันดีซีนะ เขาบอกว่าพื้นที่เหล่านี้นะครับล้วนตกอยู่ในสภาวะการนะครับนะที่ย่ำแย่ นะครับคือว่าตลาดเหล่านี้มันไม่ดีมาก่อนที่จะเกิดวิกฤตการแพร่ระบาดโควิด -19 ด้วยซ้ำไป อันนี้คือสถานการณ์นะครับนะถ้ามองย้อนกลับบ้านเราก็จะเห็นเหมือนกันเราจะเห็นว่า บางบริษัทนะครับที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยรีบขายบ้านลดราคานะครับเพื่อต้องการเงินสดเข้ามาเสริมสภาพคล่องเข้ามาก็เรียกว่าแข่งกันขายแข่งกันลดนะครับ มันใครเขาบอกว่าชิงความเร็วกว่านะเขาบอกว่า speed เนี่ยสำคัญนะความเร็วนี้สำคัญก็ชิงขายออกไปยอมตัดหั่นราคาลงไปนะเพื่อจะเอาสภาพคล่องเงินสดเข้ามา มานี่คือสถานการณ์นะครับ เรื่องบ้านอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐนะครับที่เขามองว่ามันเป็นตลาดที่ใหญ่ นะแล้วมันก็เกิดพวกบ้านราคาแพงนะในมหานครใหญ่ๆเนี่ย ราคาไม่ดีนะมันเกิดก่อนโควิด -19 ยิ่งมาเจอโควิด -19 นะครับสิ่งที่เกิดก็คือว่ามันมีการอพยพของคนจำนวนมากออกจากพื้นที่หนาแน่น นะเพราะ คือสมัยก่อนเนี่ยคนจะชอบไปอยู่กันในเมืองใหญ่ๆนะอย่างในไทยเราก็จะมองเห็นนะครับเมืองใหญ่ๆหัวเมืองใหญ่ๆคนจะไปแออัดหนาแน่นนะไป กันคอนโดจะสร้างมาแล้วขายดีมากนะครับอย่างในกรุงเทพมหานครก็จะเห็นว่าคอนโดขายดีมากนะในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยคนจะต้องมีบ้านอยู่ในชานเมืองในเมืองก็ต้องมีคอนโดมิเนียมนะครับแล้วก็ไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับ อยู่ในตึกสูงอ่ะพูดง่ายๆใช้ชีวิตแบบนี้นะอาจจะเป็นปลายสัปดาห์ก็จะกลับเข้าไปอยู่ในบ้านเดี่ยวนะแถบชานเมืองแต่ถ้าเป็นช่วงจันทร์ถึงศุกร์ก็จะทำงานอยู่ในออฟฟิศนะลูกเรียนหนังสือหรือใช้ชีวิตอยู่ในเมืองคอนโดมิเนียมตึกสูง ซึ่งมันมีทั้ง พวกลิฟต์นะแล้วก็เรื่องของไอ้บันไดเลื่อนนะครับแล้วก็ใช้ระบบขนส่งมวลชนรถไฟฟ้านั่นเอง แต่พอเกิดโควิด -19 ระบาดผู้คน นะครับเราก็ทราบอยู่นะครับอะไรที่มันหนาแน่นหนาแน่นเนี่ย มันเริ่มเป็นคำถามเขาบอกว่าชาวอเมริกันนะครับเราสะท้อนไปที่ชาวอเมริกันว่า มีผู้คนจำนวนมากในอพยพออกจากพื้นที่หนาแน่น นะครับ ปรากฏว่าเขาอพยพไปไหนฮะอพยพไปอยู่ตามชนบท นะพื้นที่ที่ไกลจากเมืองที่มีความหนาแน่นนะครับออกไปนอกเมืองนั่นเอง แล้วพวกบ้านชนบทนะนอกเมืองเนี่ยราคาก็กำลังดีขึ้นนะฮะอันนี้น่าสนใจ เพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นสถานการณ์หนึ่งที่เรามองสะท้อนออกไปในสหรัฐแต่มันอาจจะมองเข้ามาที่บ้านเราได้นะครับถ้าสถานการณ์ในช่วง 1-2 ปีเนี้ย ที่ผมได้ทำไทม์ไลน์ให้ดูนะครับปี 63 64 65เนี่ยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เหตุผลที่ผู้คนเนี่ยย้ายออกไปที่สหรัฐนะครับผู้คนย้ายออกจากเมืองใหญ่ไปที่ตามชนบทก็เพราะว่าเรื่องของการแพร่ระบาดด้วยนะครับไม่อยากจะอยู่รวมกลุ่มหนาแน่นนะครับเรื่องของระบบขนส่งมวลชนหนาแน่นและรวมถึงเรื่องความไม่สงบทางสังคมนะครับเกิดการ chaos นะครับเกิด การชุมนุมประท้วงรวมถึงการจลาจลนะผู้คนก็ไม่อยากอยู่เมืองใหญ่ๆนะเพราะว่ากลัวอยู่เหมือนกัน มันมีความไม่สงบเรียบร้อยในสังคมสิ่งนี้สะท้อนออกมาให้เห็นนะครับว่าผู้คนมีพฤติกรรมอย่างไรนะเมื่อถูกผลกระทบนะครับจากโควิด -19 แล้วก็ความโกลาหลวุ่นวายความไม่เรียบร้อยในสังคมซึ่ง คนไทยสามารถเอากรณีศึกษาเนี่ยย้อนกลับมาดูได้นะ บ้านชนบทนอกเมืองเนี่ยราคากำลังจะขึ้นนะนี่นักวิเคราะห์ในสหรัฐมองนะครับ เพราะว่าผู้คนออกจากพื้นที่หนาแน่นด้วยนะครับแล้วก็ลดนะเรื่องของการเดินทางที่หนาแน่นนะครับนะพวกขนส่งมวลชนนะครับแล้วก็เขาเป็นห่วงเรื่องของความไม่เรียบร้อย นะการชุมนุมประท้วงแล้วก็เรื่องของการจราจรเนี่ยนะครับความวุ่นวายทางสังคม นะครับ แล้วก็อีกเหตุปัจจัยหนึ่งก็คือว่านะคนหลังจากที่เจอเรื่องโควิด -19 เนี่ยผู้คนเริ่มคิดถึงการทำงานที่บ้าน นะหลายคนก็เริ่มทำงานแล้วก็ใช้ระบบสื่อสารนะครับสามารถ work from home ทำงานที่บ้านได้นะเพราะนั้นเขาก็ไม่เริ่มไม่แคร์ แทนที่เขาจะเอาเงินไปจ่ายแพงๆไปอยู่ในเมืองนะเขาก็เอาเงินที่ถูกกว่าแล้วมาจ่ายซื้อบ้านในตามชนบทนะออกจากเมืองเนี่ยได้พื้นที่กว้างใหญ่กว่าราคาที่ถูกกว่า พูดง่ายๆคือเรานึกถึงคนไทยแล้วกันนะถ้าเราต้องไปอยู่ในคอนโดมิเนียมเนี่ยพื้นที่ประมาณสัก50นะ50 ตารางเมตรอย่างเงี้ยนะครับนะถึง100ตารางเมตรแต่ถ้าเราเดินทางออกไปอยู่ที่กว้างๆนะแถบชานเมืองหรือออกไปนะในต่างจังหวัดเนี่ย นะเราสามารถมีพื้นที่กว้างนะครับเป็น200 300 ตารางเมตรเลยนะมีสนามหน้าบ้านมีที่จอดรถอย่างเงี้ย แล้วราคามันถูกกว่านะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้สหรัฐกำลังมีทิศทางแนวโน้มไปในแบบนี้นะครับ มันของไทยเราก็มองดูเอาไว้เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับในช่วง2ปีนี้นะมันก็จะมีวิกฤตนะครับเรื่องของโควิด -19 ซึ่งยังไม่จบ แล้วก็มีวิกฤตเศรษฐกิจการเงินนะครับที่เราต้องดูว่าคลื่นนะครับที่จะถาโถมเข้ามาหนี้สินของการผิดนัดชำระหนี้ นะครับคลื่นของการผิดนัดชำระหนี้คลื่นของหนี้เน่าหนี้เสีย นะมันจะส่งผลอย่างไร รวมถึงเสถียรภาพนะครับทางการเมืองเราก็จะเริ่มมองเห็นนะครับนะว่า ถ้ามันมีความไม่เรียบร้อยนะหมายถึงว่า ฝีมือการบริหารจัดการของรัฐบาลเนี่ยนะเรื่องโควิด -19 ก็ดี ซึ่งขณะนี้ผลงานดีอยู่ รวมถึงเรื่องผลงานทางเศรษฐกิจก็ดี การพัฒนาฟื้นฟูเศรษฐกิจการเงินเนี่ย นะครับถ้าบริหารจัดการดีก็สงบเรียบร้อย ถ้าบริหารจัดการไม่ดีก็จะมีคลื่น ทางด้านความไม่สงบเรียบร้อยทางการเมืองสังคมก่อเกิดขึ้นมา การชุมนุมทางการเมืองนะหรือว่าความวุ่นวายต่างๆ ซึ่งนั่นแหละครับสหรัฐและในตะวันตกนะบางส่วนเกิดขึ้นแล้ว มันมีกระแสแบบนี้เกิดขึ้น ผู้คนเริ่มที่จะอพยพจากเมืองใหญ่ๆนะจากคอนโดสูงๆไปอยู่บ้านนะครับหรือว่าถึงแม้แต่เช่าที่พักในชนบทข้างนอกเนี่ยเขาบอกว่า อาคารที่มัน ไม่เกิน 4 ชั้นเนี่ยนะมันก็ยังอยู่ได้นะแต่เกิดอาคารที่มากกว่า 4 ชั้นถึงตึกสูงเนี่ยผู้คนเริ่ม ไม่ค่อยสนใจนะนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็มองอยู่ว่ามันก็มีความสุ่มเสี่ยง มันสิ่งเหล่านี้คือเทรนด์หรือแนวโน้มที่เกิดขึ้นในสหรัฐแต่คำถามคือในบ้านเราบ้านและอสังหาริมทรัพย์ในเมือง แล้วก็นอกเมืองจะเป็นอย่างไร นะครับก็พินิจพิจารณานะให้ทุกท่านได้ฟังแล้วก็ไปขบคิดนะครับนะเผื่อจะเป็นแนวทาง นะใครทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ใครทำเรื่องค้าขายเกี่ยวเรื่องนี้นะครับรวมถึงใครจะซื้อที่ซื้อทางเราก็มองแบบนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าพฤติกรรมการบริโภคของคนเริ่มเปลี่ยน ผู้คนในโลกนะเริ่มแสวงหาอะไรที่มันปลอดภัยมากขึ้น นะครับนะทั้งด้านสาธารณสุขนะสุขภาพ ทั้งทางด้านเรื่องของการประหยัดนะในเรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์นะเพราะฉะนั้นเราก็ฟังและได้ข้อคิดนะครับเผื่อมาใช้ในประเทศไทยรวมถึงสถานการณ์ไอ้ความไม่เรียบร้อยทางการเมืองสังคมการชุมนุมต่างๆซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับถ้าบริหารจัดการไม่ดี นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเล่าสู่กันฟังนะครับ ใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมา ก็ขอให้ท่านฟังแล้วก็พิจารณาเก็บสาระประโยชน์ไปใช้ เป็นแนวโน้มที่มองไปในอนาคต เราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ